ชั้นเสื้อผ้าที่เป็นระเบียบระเบียบ เราก็แต่งให้มันแบบหรูหน่อยอะ
เข้ามาเราก็จะมีที่รับแขกรับลูกค้า
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับตูนและรายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ที่จะมาคอยอยู่เคียงข้างผู้ประกอบกิจการร้านค้าค่ะ ในการตกแต่งร้านของคุณนะคะ ให้ดูสวยโดดเด่นน่ามอง ภายใต้งบประมาณที่จำกัด เพราะว่าเราใช้ไอเดียและก็ความคิดสร้างสรรค์มอบให้กับคุณค่ะ พบกันเป็นประจำเลยนะคะ ทางช่อง @AtDesignChannel ค่ะ ทุกวันอังคาร 18:15 น.นะคะ แต่ถ้าท่านใดบอกว่าเวลาช่วงนี้นะคะ ยังยุ่งอยู่กับร้านค้าอยู่เลยนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่ารายการร้อยเรื่องร้านของเรานะคะ มีรีรันให้ชมกันอีกหลากหลายช่วงเวลาดังนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่สามารถชมรายการร้อยเรื่องร้านย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ facebook.com/ร้อยเรื่องร้านนะคะ มีทุกตอนให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันเลยค่ะ พูดถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ แน่นอนค่ะว่าสมาร์ทโฟนนะคะ กลายเป็นปัจจัยที่ 5 ไปแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่ออกจากบ้านแล้วลืมโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟน เชื่อเลยค่ะว่าเกือบทุกท่านนะคะจะต้องรีบกลับไปเอาโทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เป็นปัจจัย 5 ที่อยู่ข้างกายเราแบบนี้นะคะ เราในฐานะเจ้าของร้านค้าค่ะ ก็ไม่ควรนะคะที่จะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปค่ะ วันนี้นะคะตูจะมาบอกถึงเทคนิคค่ะในการที่จะทำให้เรานั้นนะคะ ออกตัวเร็วกว่านะคะ แล้วก็จะทำให้ถึงเป้าหมายได้เร็วกว่าค่ะ เทคนิคดีๆ ในการทำการส่งเสริมการขายทางการตลาดแบบนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า LBS ค่ะ LBS นะคะ หรือว่าชื่อเต็มว่า Location Based Service ค่ะ ซึ่งก็เป็นบริการรูปแบบใหม่นะคะ ที่ช่วยทำให้ผู้ใช้โทรศัพท์ สามารถแชร์ข้อมูลพื้นที่ที่เราอยู่กับผู้ใช้งานได้ทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ผ่านการระบุตำแหน่งนะคะ ซึ่งอันที่จริงนะคะ การระบุตำแหน่งนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เสียทีเดียวค่ะ เพราะว่าผู้ประกอบการนะคะ ก็คงได้เคยลองใช้แอปพลิเคชันดังๆ อย่างเช่น Google Map หรือว่า Ovi Map นะคะ ในสมาร์ทโฟนกันมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะอาจจะเคยสัมผัสหรือว่าเคยได้ยินกับคำว่าเช็คอินกันอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ที่มาแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือ LBS หรือว่า Location Based Service นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ามองในมุมของคนทั่วไปนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการเช็คอินตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ได้เก็บสะสมแต้มนะคะ บ่งบอกถึงความเก๋าของคุณค่ะว่า คุณได้ไปตามแหล่งสถานที่ที่อินเทรนด์ต่างๆ มามากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับการแข่งขันกับเพื่อนทั่วๆไปนะคะ เปรียบเสมือนการเล่นเกมค่ะ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะแชร์ location นะคะใน Facebook แล้วก็ Twitter ได้ด้วยค่ะ แต่เราในฐานะผู้ประกอบการนะคะ เราจะต้องใช้กลยุทธ์นี้ให้เกิดประโยชน์ จะเกิดประโยชน์ได้อย่างไร วันนี้ตุนมีมาบอกค่ะ เรามาเริ่มดูที่ตัวเลขของ Foursquare กันก่อนเลยค่ะ Foursquare นั้นนะคะมีผู้ใช้มากกว่า 35 ล้านคนทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ ในจำนวนการเช็คอินต่อวันหลายล้านครั้งนะคะ แล้วก็ธุรกิจบน Foursquare ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดกว่า 1.4 ล้านร้านค้าค่ะ ที่มีหน้าแบรนด์เพจบน Foursquare ค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะทำธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะ SME size ไหนก็แล้วแต่ค่ะ สามารถใช้ Foursquare นะคะเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ร้านของคุณนะคะ ให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นด้วย จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปลงทะเบียนได้อย่างไรนะคะ ดูตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอยกตัวอย่างให้ชมกันนะคะ พอเราเข้าแอป Foursquare ค่ะ ก็จะพบสัญลักษณ์ Special ที่ร้านขนมที่มีชื่อว่า After You ค่ะ และพอเช็คอินนะคะ ก็จะพบกับโปรโมชั่น ซึ่งนำมาแลกขนมได้ หรืออาจจะทำควบคู่ไปกับ QR code ค่ะ เพื่อแปะไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของร้านนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามาเช็คอิน พร้อมกับแนบส่วนลดพิเศษ ของแถม หรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆ ค่ะ อีกมากมายเลยนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการในร้านได้มากกว่าเดิมค่ะ และโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ การออกแบบของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ มาจากคุณบอยค่ะ มีพื้นที่อยู่ริมถนนเส้นมอเตอร์เวย์นะคะ อยากจะทำเป็นร้านอาหารริมทางเก๋ๆในร้านที่มีชื่อว่าร้านหน้าบ้านค่ะ อยากจะให้ตกแต่งร้านนะคะ ให้ดูแปลกไม่เหมือนใคร อาจจะเป็นแนวธรรมชาติหรือว่าล้อเลียนไปกับการเดินทางก็ยังได้ค่ะ ขอบคุณคุณบอยมากๆเลยนะคะสำหรับความต้องการค่ะ รับรองเลยนะคะว่าร้านหน้าบ้านของคุณบอยนะคะ จะออกมาสวยตามความต้องการเลย ติดตามในช่วงแต่งร้านช่วงหน้าค่ะ